สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้ผมจะพามา มาบำรุงบักเขือ โอ้ บักเขือผม เผลอแป๊บเดียว เก็บไปกินรอบแรกแล้ว รอบแรก รอบสอง รอบสาม รอบสามมาได้ต้นละสามหน่วยสี่หน่วย เขาบ่ถึกแดดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพามาบำรุงค่ะ บำรุงบักเขือ บำรุงดอก บำรุงต้น บำรุงดินพร้อม เข้าหน้าหนาวแล้ว เพื่อเขารอดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งถัง ถังมักขี้ม้าผมเลยนั่นค่ะ ถังมักขี้ม้า มักไว้ เอาแช่น้ำมักไว้ค่ะ เวลาเราจะเอาไปใส่ เราก็เอาไปกรอง กรองใส่ขวด แต่ว่าผมกรองใส่ขวดไว้หลายอยู่ค่ะ ยามจะใส่ไว้เทื่อละสองสามขวดจั่งซี้นะ บักเขือเริ่มแก่แล้ว เดี๋ยวมันจะมาเก็บอยู่ บำรุงก่อน บำรุง เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพามาบำรุงค่ะ เออ เดี๋ยวก่อนบำรุง เดี๋ยวผมจะเอาอันให้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อันนี้ผมเปลี่ยนสีแหม เปลี่ยนสีเป็นสีออกสีแดงแบบ แดงเปลือกม่วงม่วงม่วงมังคุดแหมค่ะ นี่ ก็เปลี่ยนสีแหละพี่น้อง เพิ่งแต่เคยเห็นเด้นี่ค่ะ หรือว่า นี่ มันจะเข้าหกเดือนแล้วเด้นี่ค่ะนี่ เปลี่ยนสีออกออกแดงแดงม่วงน้ำตาลซะละนี่ เข้มเข้ม อันนี้เป็นจุลินทรีย์เอ็มเด้อค่ะเด้อ จุลินทรีย์เอ็ม น้ำ อี เอ็ม ที่ผมเฮ็ดเองเนี่ย ขวดนี้ก็แม่น นี่นะสิมีคราบๆแดงๆอยู่นี่ เดี๋ยวเบิ่งข้างล่างก่อน ข้างล่างก็สิเป็นม่วงๆนี่แบบนี้ นี่นี่นี่ เบิ่งดีๆเด้อ เปลี่ยนสี เพราะอันนี้ผมบ่ได้เอาตากแดดเด้อค่ะ ผมไว้ในร่ม เขาอาจจะโดนแดด เบิ่งจะข้าวก่อนเด้อ อันนี้เป็นม่วงเลยค่ะนี่ เป็นสีม่วงเลยพี่น้อง อืม อืม เอาไปจั่งซี้ล่ะ ลองใส่เบิ่งก่อน จุลินทรีย์สีเขียวค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียว น้ำหมักเปลือกกล้วย อันนี้ขวดที่สามแล้วหมดแล้วค่ะ น้ำหมักเปลือกกล้วยหมดแล้วก็สิได้หมักใหม่เด้บัดนี้ โทรศัพท์ตัดอีกแล้ว บอกว่า เอส ดี card เต็มพะนะ เที่ยวลบออกอยู่ โอ้ย อันฮอดไสล่ะ อันนี้เป็นน้ำหมักเปลือกกล้วยค่ะ ผมบอกว่าหมดแล้วเนาะ หมดแล้วขวดสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมจะได้หมักใหม่ หมักแล้วผมก็เอามากรอง มีทั้งเนื้อค่ะ มีทั้งเนื้อทั้งเปลือก เปลือกเขาก็เอาไปลงถังหมัก ส่วนน้ำเขาก็เอามาไว้ถ้าบำรุง บำรุงพืช บำรุงผัก มื้อนี้ผมจะมาบำรุงบักเขือก็ใช้สูตรเก่าสูตรเดิม แต่ว่ามื้อนี้บ่มีปุ๋ยขี้ม้าค่ะ นู่นน่ะ บ่มีปุ๋ยขี้ม้า เดี๋ยวบุ๋มจะเอามาผสมน้ำก็จะมีเปลือก เอ่อ น้ำหมักเปลือกกล้วย เนื้อกล้วยพร้อม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียว แล้วก็จะมีจุลินทรีย์ เอ็ม จุลินทรีย์ อี เอ็ม เลือกใส่ขวดนี้ลองเบิ่ง เนี่ยค่ะ สามขวดนี่ เดี๋ยวจะเอาผสมน้ำมาบำรุงมะเขือค่ะ บำรุงมะเขือ จุลินทรีย์ อี เอ็ม นี่ก็ช่วยในการบำรุงพืชผัก ดูแลพืชผักได้ หรือว่าเราจะเอาไป อ่า ปรับสภาพพวกน้ำ พวกดิน อากาศได้เนาะ นี่คอกเป็ดคอกหยังนี่เหมาะมากเลย คอกเป็ดเวลาหน้าฝนมันจะมีกลิ่นเนาะค่ะเนาะ มันจะมีกลิ่นมันแฉะ เวลาเราทำความสะอาดแล้วก็เอาไปรดค่ะ มันจะได้บ่ อันนี้เขาจะได้ไปพวก ป้องกันพวกเชื้อราเนาะ แบคทีเรียที่บ่เป็นประโยชน์นะคะ พวกเชื้อรา พวกแบคทีเรียที่สร้างโทษนั่นเนาะ ปรับกลิ่นปรับหยังได้ค่ะ เราก็จะเอามา มาบำรุงดินเนาะ ของเขาก็จะอยู่ในกลุ่มของพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์นี่แหละค่ะ พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เดี๋ยวผมจะเอามาใส่สามสูตร สูตรของบุ๋ม บุ๋มบ่มีสูตรตายตัวเด้อค่ะ มีอิหยังบำรุงบุ๋มก็บำรุงไป ถ้าได้ผลออกมาบุ๋มก็สิจื่อสิจำไว้ เออ ว่าสภาพดินของบุ๋มเขามักปุ๋ยแบบนี้แบบนี้ อันนี้มีตั้งแต่ปุ๋ยน้ำทั้งนั้นค่ะ ปุ๋ยน้ำที่เฮ็ดขึ้นมาเอง เดี๋ยวบุ๋มจะไปซื้อน้ำ อ่า ไปซื้ออันนี้ อันอิหยังก่อนล่ะ แป้งข้าวหมากอะค่ะ แป้งข้าวหมากอยู่ร้านเวียดนามอะค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะได้ไปซื้อเอามาเฮ็ดอันนี้ เดี๋ยวบุ๋มจะพาเฮ็ด อี เอ็ม นี่ เดี๋ยวบุ๋มจะพาเฮ็ด เว้าแล้วเดี๋ยวบุ๋มจะพาหมักก่อน เว้าหลายๆเดี๋ยวโทรศัพท์มันสิอันหมัก เอ้ย มันสิ ตาย มันสิบ่บันทึก โอ้ย เป็นขัดๆของๆจั่งใดดอก มาเฮามาผสมมันนี่ เปิดอันนี้ก่อน ใส่ลงไปเลยค่ะ มันสิคล้ายๆสูตรที่บุ๋มเอาบำรุงพริกพืชผักกินผลเนาะค่ะเนาะ นี่บำรุงบักพริก พริกบักเขือ เร่งสร้างลำต้นของเขาให้แข็งแรงติดดอกออกผลค่ะ นี่ เดี๋ยวผมบำรุงแล้ว โอ้ เว้าสามรอบแล้วค่ะว่าสิ เพิ่นว่ามันสิเป็นสีใดนี่ เป็นสีน้ำตาล ก้นมันเป็นสีออกแดงๆน้ำตาลม่วงๆจั่งใดดอก ใส่ลงไปเพื่อที่บุ๋มจะบำรุงดินค่ะ ปรับสภาพดินพร้อม ปรับสภาพดินพร้อมได้ยินเสียงบ่ นี่ ใส่หน่อยๆเพราะว่าบ่มีสามต้น แป้งเปล่าค่ะ แป้งเปล่าเดี๋ยวจะได้มาลื้อออก ยกกระสอบออกเบิดปูพื้นใหม่ มันยามใดก็ บำรุงก็รด ก็รดแต่น้ำเนาะ มันบ่มีเวลามาดูแล ดูแลแต่บักพริก ดูแลเขาก่อนค่ะ เขาหน้าหนาวแล้วเพื่อเขารอด เขือเปราะคางกบ ปลูกไว้สองสามต้นก็พอได้เก็บกินพอได้แจ่วเนาะค่ะเนาะ รดให้บักพริกนำก่อนเห็นว่าก็ได้ บักพริกอันนี้หยิกงอมาไว้ไกลๆหมู่ หยิกงอพวกแมลง แมลงปากดูดเขาทำลายแต่ว่าก็เริ่มเริ่มจะติดดอกติดหยังมาแล้วล่ะค่ะ เขือต้นนี้ก็เริ่ม ให้หน่วยมาอีกแล้ว หมูแม่งมาเขาสวนในชุดนอนเลยเด้นี่พี่น้อง มึงนี่ เก็บเมล็ดพันธุ์ได้สองหน่วยแล้วสองหน่วยก็เหลือแล้วมะเขือเปราะคางกบ เอาไปเจียวหวานหวานนี่ค่ะนี่เจียวตำ ตำร่วมกันกับมะเขือพวกมะเขือม่วงมะเขือเขียวยาวทั้งผุนทั้งข้างบ้าน อืม คลิปนี้บุมาซ้ำนี่ละค่ะลองเอาลองเอาอันนี้มาบำรุงเบิ่งเด้อค่ะเด้อเอามาปรับพวกดินพวกหยังดินเฮามันจะได้บ่เป็นเชื้อราพร้อมอีกอย่างหนึ่งมันก็ปรับความเป็นกรดเป็นด่างให้สมดุลพร้อมเนาะให้ดินของเฮาสมดุลพร้อม พืชผักของเฮามันก็จะได้บ่ต้องใบด่างใบลวกใบเหลืองใบหยังก็สิได้เขียว งามเดี๋ยวเห็นบ่บุ๋มปลูกใส่ในกระสอบเพราะว่าบุ๋มปลูกลงดินโดยตรงบ่ได้ค่ะดินดิน บริเวณบ้านบุ๋มมันบ่งามนี่เบิ่งเอาเนี่ย แห้งๆขี้ดินทรายแบบนั้นล่ะเดี๋ยวบุ๋มก็สิได้ไปซื้อผ้ายาง มาปลูก นี่เห็นบ่นี่ดินออร์แกนิกเป็นดินเก่าเด้นี่ ดินเก่า ดินมันเหลือ เอามาผสมกับผสมใหม่ก่อนก่อนสิปลูก ดินออร์แกนิก นั่นแล้วปลูกนั่นปลูกนี่ เวลาเขารื้อออก ดินอันนี้ดีดีแต่ไปซื้ออยู่อันนี้จะเขาผสมอีหยังหินเนี่ยค่ะหิน หินเม็ดน้อยๆนี่นี่น้อยๆหินพวกหินกรวดหินหยังแล้วนี่ เขาเอาผสมจักเป็นหินมาแต่ทางใด ไปกันเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ปิดฝาไว้ก่อน